สวัสดีครับคุณผู้ชม หลายคนอาจจะเคยสงสัยถึงเรื่องราวความลี้ลับความลึกลับที่เคยเกิดขึ้นจากกองถ่ายละครหรือภาพยนตร์กันบ้างหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมถึงความเฮี้ยน ความลึกลับ ความลี้ลับว่ามีภาพยนตร์หรือละครเรื่องไหนกันบ้าง ที่ชวนหลอนหรืออาถรรพ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในกองละครหรือกองภาพยนตร์นั่นเองนะครับผม ก่อนจะไปติดตามชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เรื่องที่หนึ่ง นาคี เป็นละครของทางช่องสามนั่นเองนะครับผม ซึ่งละครที่ติดและฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองในขณะนั้น ซึ่งนำแสดงโดยแต้วณฐพรเตมีรักษ์และเคนภูมิภูมินั่นเองนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้พูดถึงตำนานเกี่ยวกับพญานาคที่ชาวบ้านเคารพบูชากันนั่นเอง ซึ่งในการถ่ายทำก็ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนในทีมและกองถ่ายละครเรื่องนี้ ซึ่งระหว่างการถ่ายทำได้มีงูเผือกยาวประมาณสองเมตร เลื้อยมานอนเฝ้ากองถ่ายละครตลอดเวลาเลย ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับคุณผู้ชม และถือว่ามันเป็นสิ่งดีและสิ่งมงคลกับกองถ่ายละครเรื่องนาคีนั่นเอง เรื่องที่สองนั่นก็คือ พิศวาส ซึ่งเป็นละครดังที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองในตอนนั้นหรือขณะนั้นเองนะครับผม จนถึงขั้นต้องแฮชแท็กคำว่าพิศวาสกันเลยทีเดียว ซึ่งละครพิศวาสนั้นนำแสดงโดยป้องณวัฒน์และนุ่นวรนุช ซึ่งออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม ที่มีเรื่องราวเล่าขนลุกกันมากมาย ทั้งเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ ปรากฏการณ์แปลกๆกับผู้คนและนักแสดงที่เกี่ยวข้อง โดยเป็นบทประพันธ์ของทมยันตีนั่นเองนะครับผม และบทประพันธ์นี้เป็นเรื่องราวของความรักข้ามภพข้ามชาติ วิญญาณและอาถรรพ์ ซึ่งในตอนกลางคืนคนเขียนนวนิยายเรื่องนี้ ก็ได้กลิ่นดอกบัวโชยอยู่ในห้องที่ตัวเองทำงาน และจะเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยยืนอยู่ในมุมห้องบ่อยๆครั้ง โดยคนเขียนก็ไม่ได้กลัวอะไรแต่กลับเรียกว่าพี่บัว ส่วนทางด้านของนักแสดงสาวอย่างนุ่นวรนุช ซึ่งก่อนหน้านั้นได้เคยปฏิเสธบทนี้ไป แต่ก็ต้องกลับมารับเล่นโดยตัวเองได้เผยว่าเรื่องราวประหลาดนี้ ตัวเองได้ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย สวยงามมากและใส่สบายสีทอง มีทหารคอยเดินตาม และได้กลิ่นดอกบัวในบ้าน ก็เลยได้พูดคุยกับคนเขียนนิยายเรื่องนี้ด้วย สาม ละครเรื่องสาบสางเป็นละครผีของทางช่องแปด ซึ่งได้นักแสดงนำอย่างแก้วจริญญาและขนมจีนกุลมาศมาแสดงนำนั่นเอง ซึ่งจะเป็นฉากที่บ้านของสาวแก้วที่เป็นบ้านไม้เก่าแก่ริมน้ำบรรยากาศน่าวังเวงนิดๆ ก็สร้างความกลัวให้กับทีมงานและกองถ่าย เมื่อระหว่างการถ่ายทำอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงชายแก่กระซิบเบาๆเข้ามาทางไมโครโฟน ทำเอาผู้กำกับต้องดุออกมาว่าเสียงใครคุยกันดัง มันเข้ามอนิเตอร์ได้ยินไหม ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครเลย พอย้อนกลับไปดูเทปหรือฟังเสียง มันก็ไม่มีเสียงนั้นอีกแล้ว เรื่องที่สี่ เรื่องผมอาถรรพ์ ทำเอาหลอนกันยกกองเลยทีเดียวนะครับผมกับละครเรื่องผมอาถรรพ์ทางช่องสามนั่นเองนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ถ่ายทำที่สถานที่จริงเกือบทั้งเรื่อง ทั้งป่าช้า ทั้งวัดและห้องดับจิตต่างๆ ซึ่งถ่ายทำที่ต่างจังหวัด และมีเรื่องที่ทีมงานเสื้อผ้าของกองถ่ายละครนี้นอนอยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงให้ชวนไปเล่นกันเถอะ ซึ่งตัวเองก็ตกใจดังตื่นขึ้นมา แต่ก็ไม่มีเสียงใครและไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นเลย และในขณะเดียวกันที่นักแสดงได้ถ่ายทำอยู่ในฉากนั้นก็จะมีประมาณสามคน ก็ได้ยินเสียงคนที่สามสั่งคัดเปลี่ยนฉาก จนดาราหยุดเล่น และผู้กำกับเลยถามว่าจะไปไหนกัน นักแสดงเลยบอกว่าได้ยินเสียงสั่งคัดเปลี่ยนฉากพร้อมๆกัน ทำเอาทีมงานถึงกับขนหัวลุกเลยทีเดียว เรื่องที่ห้า ภาพยนตร์ The Last Summer ซึ่งเกี่ยวกับวัยรุ่นที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน ซึ่งนำแสดงโดยปันปันสุทัตตา โดยทีมงานเดินทางไปถ่ายทำที่ สามร้อย ยอด ซึ่งโลเคชั่นนี้เขาบอกว่าเฮี้ยนกันมากๆ ทั้งทีมงานและนักแสดงก็เจอกันมาอย่างถ้วนหน้า ซึ่งเป็นฉากที่รถใช้ในการถ่ายทำนั้น เป็นฉากที่วิ่งชนต้นไม้อยู่ อยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติดขึ้นมา ทั้งซ่อมทั้งอะไรทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ติด จนสืบไปสืบมาว่าต้นไม้ที่รถคันนี้วิ่งชนในฉากนั้น เป็นต้นไม้ของเจ้าที่ ทีมงานเลยต้องรีบเปลี่ยนทันที จากนั้นรถก็สตาร์ทติด หก ละครเรื่องเงาทางช่องเจ็ดสีนั่นเองนะครับผม นำแสดงโดยสาวริติสานั่นเอง ซึ่งเธอก็หลอนจนนอนไม่หลับมาเป็นเดือน เวลาอยู่ในห้องของตัวเองก็นอนไม่ได้เลย เหมือนมีอะไรมากดทับ ลุกก็ลุกไม่ได้ อึดอัดทรมานปวดหัว พยายามจะลืมตาก็ลืมไม่ได้ จึงต้องอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณโนมาให้คุ้มครองนั่นเอง ซึ่งทางทีมงานละครเรื่องนี้ก็โดนกันเป็นแถวๆและทั่วหน้าทุกคน เพราะเป็นละครเกี่ยวกับยมทูต ซึ่งเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆ เป็นคนโบราณยืนอยู่บริเวณข้างเตียงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องลี้ลับเรื่องสุดหลอนต่างๆ มันก็เกิดขึ้นได้ทางกองละครหรือกองภาพยนตร์ทุกกองเช่นกันนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่าความเชื่อหรือความไม่เชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชม แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่